ถ้าคุณเป็นหัวหน้าทีม แล้วบริษัทให้คุณเลือกไล่ใครสักคนออก ไม่อย่างนั้นลูกน้องทั้งทีมจะโดนลดเงินเดือน 20%คุณจะทำยังไง ลองจินตนาการดูว่าคุณมีลูกน้องที่ทำงานด้วยกันมาเป็น 10 ปี แต่ละคนมีภาระสำคัญในชีวิต คนที่ 1 เพิ่งซื้อบ้านใหม่มีลูกเล็กที่ต้องดูแล คนที่ 2 เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวกำลังส่งลูกเรียน คนที่ 3 มีพ่อแม่ป่วยติดเตียงต้องดูแลตลอดเวลา คนที่ 4 มีหนี้สินก้อนใหญ่ที่ต้องผ่อนทุกเดือน คนที่ 5 อายุเกิน 50 ปีแล้ว หางานใหม่แทบไม่ได้ ถ้าคุณไม่เลือก ทุกคนจะลำบากจากเงินเดือนที่ลดลง แต่ถ้าเลือกใครออกไป คนที่ถูกเลือกจะต้องลำบากยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่า จากข้อมูลสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่า คนไทยประมาณ 70% มีเงินออมเผื่อฉุกเฉิน แต่มีเพียงประมาณ 20% เท่านั้นที่มีเงินเพียงพอหากต้องหยุดงานนานกว่า 6 เดือนขึ้นไป นั่นแปลว่าคนที่คุณต้องเลือกออก มีโอกาสสูงมากที่จะลำบากอย่างหนักจากการขาดรายได้ นี่คือทางเลือกที่คุณมี เลือกคนหนึ่งออกเพื่อรักษารายได้ของอีก 4 คนที่เหลือ หรือไม่เลือกใครออกเลย แต่ทุกคนต้องรับผลกระทบไปด้วยกัน ถ้าเป็นคุณ คุณจะตัดสินใจยังไง แชร์ความคิดเห็นหรือว่าไอเดียของคุณมาได้เลย เพราะชีวิตจริงไม่ได้มีแค่ทางเลือกที่ 1 หรือ 2 เสมอไป แต่ยังอาจมีทางเลือกที่ 3 ที่คุณยังนึกไม่ถึง บางครั้งคำตอบที่ดีที่สุดอาจมาจากความคิดเห็นเล็กๆ ของทุกคนที่ช่วยกันหาทางออกในคอมเมนต์นี่แหละ